สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาก็พามาชม ต้นบอนสีอีกชนิดหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่มีความสวยสดงดงามไม่แพ้ต้นบอนสีชนิดอื่นๆนะ ต้นนี้คือต้นบอนสีอะไรคุณตาวิถีไทย แรกๆคุณตาซื้อมาเจ้าของเพิ่นบอกว่านี่คือเพชรพิรุณ มา ซื้อคือม้วนแท้เอาจัก ต้นหนึ่งบังเนาะว่าสันเอาจักกระถางหนึ่ง <laughs> พอมาสักระยะหนึ่งนะเพชรพิรุณก็ ทิ้งใบ หายลงไปในดิน ทีนี้คุณตาวิถีไทยก็หา หาหาหานะ เธอไปอยู่ไหนเนาะอ่าต้นบอนสีที่ซื้อมานี่ อืมต้นหนึ่งรู้สึกว่าจำได้จำได้นะนานแล้วลงคลิป พอมาสัปดาห์ก่อน เธอเริ่มแตกหน่อขึ้นมาเอ๊ะก็ยังไม่เข้าใจเนาะยังไม่รู้ว่าอันนี้คือต้นอะไรวะน่าจะเป็นบอนสีอะไรสักอย่างหนึ่ง พอเธอแย้มกลายมาเช้านี้เธอแตกใบนะพลิกคลี่ใบออกแล้วก็มีจุดแดงๆนี่นี่จุดแดงๆเล็กๆพอคุณตาวิถีไทย เช็คดูในเน็ตนะเอาใบมาเทียบใส่ นี่คือเพชรพิรุณที่หายไป เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วนะหายไปโอ้ เธอทิ้งใบลงไปอยู่ใต้ดิน แล้วก็ฝังตัวอยู่ในนี้นะคุณตาก็รดน้ำไปเรื่อยๆนะรดน้ำ รดน้ำไปเรื่อยๆอืมที่จริงก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้เพราะว่าเธอทิ้งใบแล้วก็หายไป แต่มันเป็น มันก็อยู่ในนั้นแหละคุณตาวิถีไทยก็ รดน้ำรดน้ำไปเรื่อยๆเนาะอืมทีนี้ พอมาสัปดาห์ก่อนเธอแตกยอดขึ้นมา แตกยอดขึ้นมาแล้วก็คลี่ใบในเช้านี้ถึงได้รู้ว่าอ๋อนี่คือเพชรพิรุณที่หายไป ของคุณตาวิถีไทยนะเพื่อที่จะได้มาสู้กับบรรดาต้นไม้อื่นๆนะที่กำลังเปล่งประกายใบสีสันสวยงามเอาละ ในเมื่อกลับมาแล้วคุณตาวิถีไทยก็เลยอยากมา เล่าให้ฟังว่าต้นบอนสีที่ชื่อเพชรพิรุณนี่ มีความงามในระดับต้นๆได้ บอนสีตัวนี้นะ เป็นบอนด่าง ไหมนี่เดี๋ยวอีกพรุ่งนี้ก็คงจะคลี่ใบเต็มนะคลี่ใบเต็ม ลักษณะของเพชรพิรุณก็จะมีสีจุดแดงๆนะเป็นเหมือนเม็ดเพชรพลอย กระจายไปทั่วใบนะแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นบอนสีที่มีความสวยงามในระดับต้นๆนะ ปลูกไว้เป็นไม้มงคลความสวยความงามนี่คือสิ่งที่เป็นมงคลทั้งนั้นแหละนะ และประการต่อมายังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทยต้นบอนนี่ก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศเหรอใช่ เพราะว่าที่เฮาเฮียนมาเนาะต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศทั้งสิ้นโบสิเป็นชายชนนางไหมพระนครอ่าอีเหนาฮกหลง อ่าหรือจะเป็นนี่ อ่าสาวเอเอ อะไร อ่านกกระทานะนกกระทา หรือจะเป็นตัวนี้นี่นกกระทาเหมือนกันนะนกกระทา หรือจะเป็นสาวน้อยปะแป้ง เจ้ากรุงไกรเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กอืมหรือจะเป็นนี่ อ่ากวนอิมพญาเสวตนะพวกบอนสีอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศทั้งสิ้นอ่าปลูกไว้อยู่ใสเขากระสีคลายออกซิเจนออกนะ ต่อมาคุณครู ก็สามารถที่จะเอามาบูรณาการกับการเรียนการสอนในห้องเรียนได้นะนักเรียนวันนี้ครูจะพาพวกเธอลงไปในสวนพฤกษศาสตร์ ของโรงเรียนของเราซึ่งมีต้นไม้ชนิดหนึ่งต้นบอนสี ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีสั้นอ่านักเรียนนี่มักขนาดชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ชอบ เพราะเป็นชั่วโมงที่ได้ฝึก วาดภาพระบายสีนะอ่า พอมาในระดับมหาลัย อาจารย์ก็จะมอบหมายให้นิสิตนักศึกษาบอกว่า case study ของเราในสัปดาห์นี้พวกเธอไปหากรณีศึกษานะ ต้นบอนสีที่ชื่อเพชรพิรุณพวกเธอไปหาข้อมูลมาสิ เขาเป็นต้นบอนที่ของไทยหรือเปล่านะชื่อนี่เป็นของไทยแน่นอนเพชรพิรุณนี่ นะใครเป็นคนตั้งชื่อนี้เจ้าของคนแรก ที่ผสม ให้ได้ต้นนี้ขึ้นมาพวกเธอไปหาข้อมูลมามาสันอ่า ตรงนี้กับไป search หาเอาในเน็ตนะในเน็ตอยู่ใน YouTube ใน Facebook อ่าที่เขา มารีวิวเกี่ยวกับต้นบอน พิมพ์เข้าไป แล้วก็อ้างอิงมาว่าเพชรพิรุณนี่เป็นต้นบอนที่ใครผสมมานะอย่างนี้เป็นต้นอ่า เมื่อได้ข้อมูลมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพวกเธอก็ เอามา present หน้าห้องใครที่ได้ข้อมูลละเอียดครบถ้วน อาจารย์ก็จะให้คะแนนนะตามความละเอียดตามความ ตามความถูกต้องของข้อมูล อ้างอิงด้วยนะยิ่งใครอ้างอิงเยอะ หาข้อมูลมาอ้างอิงเยอะก็จะได้คะแนนเยอะสั้นอืม แล้วก็พวกเธอก็โพสต์ลงในอินสตาเน็ต อินเทอร์เน็ต นะอินสตาแกรม เฟซบุ๊ก เพจ YouTube ไลน์ TikTok นะทีนี้ก็ใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเพชรพิรุณ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของพวกเธอนะ เว็บไซต์ของพวกเธอถ้าหากเขาอยากซื้ออยากต้องการ ทัก ทักแชทเข้ามาพวกเธอก็ขายเลยเพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ ประเภทหนึ่ง นะฮะ ใครที่อยากซื้อก็ทักแชทเข้ามาพวกเธอก็ขายเลยนะ อืมขายทางออนไลน์ ขายทาง Facebook ขายทาง YouTube ไลน์ TikTok เพจ พวกเธอก็ขายเลย นี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้สั้นอ่าแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยแม่นคุณตาวิถีไทยก็ยังซื้อมาได้นี่อ่าบ่แม่นต้นไม้กระเลวกระลาด ไปเลาะหาตาม ถนนหนทางตามห้วยหนองคลองบึงและสิเห็นบ่บ่บ่นะเป็นต้นไม้ที่มีสกุลลุนชาติมีคุณค่ามีราคาไหน เออ ยายขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาต้นเพชรพิรุณมาฝากยาย มันสวย วันนี้ยายได้ต้นเพชรพิรุณมาทำคอนเทนต์ลง YouTube แล้วล่ะขอบน้ำใจมากๆว่าซั่นยายยูทูบเบอร์นะ <laughs> หลานๆเอาไปฝากเพชรพิรุณสวยๆดีใจขนาดนะอืม เอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอก อ๋อนางเอกเนาะบอนสีราชินีแห่งใบไม้ นางเอกของเรื่อง ในเช้านี้ก็คือ บอนสี ราชินีแห่งใบไม้ <coughs> ที่ชื่อว่าเพชรพิรุณ ครับท่านผู้ชม